สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัชรางามแก้มนะคะ เป็นแพทย์แผนไทย วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ โรคมะเร็งเต้านมเป็นโรคที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดด้วยโรคหนึ่ง ปัจจุบันนี้ค่ะ ผู้หญิงทุกคนมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้เท่าๆกันเลย ดังนั้นคุณผู้หญิงทุกคนไม่ควรละเลย แล้วก็ควรให้ความสำคัญในการตรวจสุขภาพของตนเอง เพื่อที่จะได้รักษาได้ทันท่วงที และก็สามารถหายขาดได้ค่ะ สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งเต้านมนะคะ ในปัจจุบันนี้เรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ แต่เราพบปัจจัยเสี่ยงจากภายนอก และปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากความผิดปกติภายในร่างกายของเราค่ะ และเราสามารถจำแนกแล้วก็แบ่งสาเหตุออกเป็น สาม สาเหตุหลักๆด้วยกันค่ะ ซึ่งสาเหตุแรกนะคะ เกิดจากพันธุกรรมค่ะ เราจะพบว่าผู้ที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมอะค่ะ มีประวัติครอบครัวเป็นโรคมะเร็งเต้านมนี้มาก่อน และมักจะพบในช่วงวัยอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ เกิดจากฮอร์โมนเพศหญิง ซึ่งฮอร์โมนในเพศหญิงเนี่ยนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญ แล้วก็เป็นปัจจัยสัมพันธ์ที่ก่อให้เกิดมะเร็งเต้านมได้ ตัวอย่างเช่น คนที่เริ่มมีประจำเดือนตั้งแต่อายุยังน้อยๆ และคนที่มีประจำเดือนที่แบบหายช้า หรือแม้กระทั่งคนที่มีบุตรยาก มีบุตรช้าหลังจากอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งเต้านมได้ค่ะ และปัจจัยเสี่ยงสุดท้ายนะคะ ก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของเรา หรือการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เช่นเรามีการดื่มแอลกอฮอล์จัด หรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ เช่นการรับประทานอาหารพะแนงเนื้อพะแนงหมู หรือพวกอาหารจังฟู้ดที่มีไขมันสูงๆ ก็จะทำให้เกิดภาวะอ้วน และทีเนี้ยภาวะอ้วนเหล่านี้ค่ะ มันก็จะทำให้เป็นปัจจัยเสี่ยง หรือแม้กระทั่งคนที่แบบว่าขาดการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง และมีการกินฮอร์โมนเพิ่มเข้าไป สาเหตุต่างๆเหล่านี้ค่ะ ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งเต้านมได้ การตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตัวเองนะคะ ง่ายๆเลยคือเราจะใช้หลักการการคลำนะคะ เมื่อเราคลำแล้วอะค่ะ เราจะพบความผิดปกติดังนี้ก็คือ เราจะพบก้อนแข็งบริเวณเต้านมของเรา หรือแม้กระทั่งพบรอยขรุขระไม่เรียบเนียน หรือบางคนคือจะสังเกตง่ายๆ คือรูขุมขนบริเวณเต้านมของเราจะชัดขึ้นเหมือนผิวเปลือกส้มค่ะ และบางคนนะคะก็จะมีรอยบุ๋มบริเวณเต้านม หรือแม้กระทั่งมีของเหลว หรือเหมือนลักษณะคล้ายๆน้ำนมไหลออกมาบริเวณเต้านมด้านใดด้านหนึ่งที่มีความผิดปกติอะค่ะ ผู้หญิงทุกคนมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้เท่าๆกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอายุในช่วงวัย สี่สิบ ปีขึ้นไป หรือแม้กระทั่งคนที่มีบุตรช้า มีบุตรยาก หรือแม้กระทั่งคนที่แบบว่าพบประวัติครอบครัวเป็นโรคมะเร็งเต้านมค่ะ และผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ มักจะมีความเข้าใจผิดว่าการที่เราคลำพบก้อนแข็งบริเวณเต้านม และไม่มีอาการเจ็บอะค่ะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วก็ละเลยปล่อยทิ้งไว้จนมีความผิดปกติมากขึ้น พบก้อนแข็ง หรือแม้กระทั่งบางคนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่ามีของเหลวไหลออกบริเวณเต้านมอะค่ะ และทีนี้ยีนอยากจะแนะนำคุณผู้หญิงทุกท่านว่า การที่เราพบความผิดปกติบริเวณเต้านมของเราอะค่ะ เราควรไปพบแพทย์เพื่อที่จะได้รักษาได้อย่างทันท่วงที แล้วก็สามารถรักษาได้หายขาดได้ และนี่เป็นวิธีการเดียวที่เราจะสามารถรับมือในการดูแลสุขภาพของเราได้ดีที่สุดค่ะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาในแฟนเพจได้เลย ยีนจะรวบรวมคำตอบไว้ไขข้อสงสัยสำหรับทุกคำถามสำหรับคนที่มีปัญหาในด้านสุขภาพ และพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ